แล้วก็ใส่ตัวอ่อน 5AA 2 ตัวเนาะ แล้วก็ฮอร์โมน time ฮอร์โมน 267 ก็คือ day 9 267 ก็โอเค เพราะว่าถ้า day 12 เราต้องคูณ2ว่าประมาณ 600
จะรู้ได้ไงครับว่าติดกี่ตัวคุณหมออีก
ต้องซาวคือต้องให้เขา
แสดงว่า
ฮอร์โมนเกิน 2,500 มันถึงจะเห็นตัวอ่อน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้หมอจะซาวดูความปกติอะไรเรียบร้อยนิดนึงแค่นั้นเอง
สองเดือน
อันนี้ก็4 week พอดี 4 สัปดาห์พอดี4บวก1เพราะว่ามันมี 29 วัน คือเขานับจากประจำเดือนมา ตอนนี้นับเป็น 1 เดือนละ เพราะที่มันจำกัดเนาะ แล้วเราใส่ไป 2 มันก็อาจจะทำให้มีเลือดออกมีอะไรได้บ้าง
อืม
ก็เดี๋ยวค่อยดูกันเป็นระยะ เพราะอันเนี้ยก็ต้องฉีดยากันแท้งสัปดาห์ละครั้ง ใช้ยากันแท้งอะไรเหมือนเดิมเนาะเนี่ยเริ่มเห็นตรงนี้ แต่ว่ามันเล็กมาก